สวัสดีค่ะแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา39 มาตรา40 เขาต่างกันอย่างไร และรัฐเยียวยาเท่าใดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประกันสังคมมาตรา39 และประกันสังคมมาตรา40 ต่างกันอย่างไร รับเงินเยียวยาจากเหตุล็อกดาวน์พื้นที่ 10 จังหวัดสีแดงเข้ม รัฐพร้อมจ่ายเยียวยาให้ เตรียมเอกสารพร้อมเช็คคุณสมบัติหลักเกณฑ์เงื่อนไขได้ที่นี่ในคลิปนี้นะคะ และจากมาตรการเยียวยาของรัฐบาลหลังประกาศล็อกดาวน์ 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบซึ่งในส่วนของประกันสังคม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา39 และมาตรา40 ได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท โดยให้เตรียมหลักฐานลงทะเบียนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40 ภายในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนอาจกำลังสับสนเรื่องของประกันสังคมมาตรา39 และมาตรา40 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คลิปนี้เราจะมาทบทวนและทำความรู้จักเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา39 และมาตรา40 กันนะคะ เริ่มกันที่ผู้ประกันตนมาตรา39 หรือม39 นะคะ คุณสมบัติที่จะต้องมีนะคะ คือลาออกจากการเป็นพนักงานเอกชนแล้ว เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 ส่งเงินสมทบมากกว่า 12 เดือน ลาออกจากงานไม่เกิน 6 เดือน ส่งสมทบเงิน 432 บาทต่อเดือนนะคะ สิทธิประโยชน์นะคะ เจ็บป่วยคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ ชราภาพ เสียชีวิต การสมัครนะคะ สามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ มาดูผู้ประกันตนมาตรา 40 หรือม40 นะคะ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ ค้าขายไม่มีนายจ้างประจำ อายุ 15-65 ปี เงินสมทบนะคะ ให้เลือก 3 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 300 บาทต่อเดือนนะคะ สิทธิประโยชน์นะคะ ทางเลือกที่ 1 เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต ชราภาพ และทางเลือกที่ 3 เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพและสงเคราะห์บุตร การสมัครนะคะ สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ และสมัครผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นความแตกต่างของประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 กันนะคะ